เปล่าประโยชน์ ร่างจริงของเจ้า เผยออกมา
ถึงเวลาดีเบตแล้ว
ดีเบตที่อะไรโผล่มาจากไหน
เอาไปเลยป้ายหาเสียง ผมไม่ยอมหรอกครับ ดูดาบของผม ก็กับคำพูดทำไหมเนี่ย แกเป็นใคร
<laughs> ไอ้ควาย กูจะบอกมึงทำไมล่ะ เอาเป็นว่าไอ้นั่นมันชื่อ Dan Heng วันนี้มันจะมารุมมึงกับกูนี่แหละ เห็นข้างหลังไหมน้ำแตกแน่เชิดชูบูชาซะสิ น้ำแตกกระจาย ปีมะโรงธาตุน้ำ เทพมังกรจอมตุ๋ย กลับมาจุติแล้ว <laughs> ผมสวยแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ทำไมไม่ไหวอะไร
ไม่ไหวเพราะต้องโพสท่านิ่งนาน
เฮ้ยใช้จริงเลย
ฉากหล่อๆขอช้าได้ไหมมันด่าแกสักขนาดนี้มารุมไอเด็กโปกนี่กันดีกว่าไหมล่ะ
พลัง
พลังอะไรอีกวะ
ดาวเทียมไทยคมเห็นไหมนวลมันเยอะแค่ไหน
ไม่เห็นหรอกว่าผมมันปิดตาหนึ่งข้างมันจะมองเห็นได้ไง